สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาชมเหรียญนะครับต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หลายคนนะครับมีอยู่ในมือแล้วก็บางคนก็นะครับเก็บสะสมกันไว้เหรียญนี้ทรงคุณค่านะครับของสหรัฐอเมริกามีความหมายมากๆเลยนะครับนั่นคือเหรียญของท่านประธานาธิบดีคนที่สิบหกนะครับอับราฮัมลินคอล์นนั่นเองนะครับขอต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับท่านประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นนั้นนะครับเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาตั้งแต่เดือนเมมีนาคมนะครับคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับจนกระทั่งท่านถูกลอบสังหารเมื่อเดือนเมษายนคศ หนึ่งแปดหกห้า นะครับท่านลินคอล์นนะครับประสบความสำเร็จในการนำพาประเทศผ่านพ้นสงครามกลางเมืองของอเมริกานะครับซึ่งเป็นวิกฤตการทางรัฐธรรมนูญทางทหารและศีลธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับด้วยความสำเร็จดังกล่าวนะครับลินคอล์นจึงสามารถรักษานะครับความเป็นสหภาพของสหรัฐอเมริกาเอาไว้ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับเขายังนำทางไปสู่การเลิกทาสนะครับสร้างความ มั่นคงนะครับมั่งคั่งแข็งแรงให้กับรัฐบาลกลางนะครับจนตลอดจนส่งเสริมการเศรษฐกิจและการเงินให้ทันสมัยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่นะครับถือเหรียญของท่านอยู่ก็นะครับแน่นอนครับนักสะสมมืออาชีพของเหรียญต่างประเทศนั้นนะครับเก็บสะสมกันเยอะเลยนะครับเหรียญของท่านลินคอล์นนั้นมีราคาสูงนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้หลายๆคนนะครับมีอยู่ในมือนะครับคงไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเหรียญของท่านนั้นนะครับมีราคาสูงขนาดไหนบางครั้งนั้นขยับกันไปถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มีเช่นกันนะครับของท่านลินคอล์นนั่นเองนะครับแต่วันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านนะครับว่านะครับเหรียญของท่านลินคอล์นนั้นมีพศที่ติดอันดับอยู่ทั้งหมดด้วยการเก้าอันดับด้วยกันนะครับที่หายากนะครับนั่นก็คือนะครับอันดับที่หนึ่งนั้นนะครับคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ดีนะครับแล้วก็อันดับที่สองนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็อันดับที่สามนั้นคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดีนะครับแล้วก็อันดับที่สี่นั้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับอันดับที่ห้านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็อันดับที่หกนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับอันดับที่เจ็ดนั้นนะครับ สองพันหนึ่ง ดีนะครับแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าแปด ดีนะครับแล้วก็อันดับที่เก้านั้นคือ หนึ่งเก้าแปดสี่ นั่นเองนะครับหลายๆคนคงมีอยู่ในมือนะครับในส่วนของเหรียญของท่านลินคอล์นนะครับแล้วก็มีการซื้อขายกันกว้างขวางนะครับในส่วนของราคาซื้อขายกัน มีทั้งแบบแรงแบบถูกนะครับวันนี้นะครับผมนะครับได้รับโอกาสนะครับจากพี่สาวนะครับมาเปิดกลุ่มนะครับในส่วนของเหรียญท่านลินคอล์นนะครับซึ่งผมเองทีแรกนี้ก็ไม่รู้ว่าพี่สาวนั้นมีเหรียญของท่านลินคอล์นอยู่เยอะเลยนะครับท่านให้มานะครับเนื่องจากว่าเห็นน้องชายคนนี้นะครับจัดรายการนะครับแล้วก็ทำคลิปของ YouTube นะครับช่อง Siam Channel ท่านก็เลยให้มานะครับวันนี้ผมเลยอยากจะมานะครับต่างเรียนรู้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าราคาของเหรียญนั้นนะครับบางเหรียญผมก็ไม่รู้ว่าราคานั้นมีเยอะหรือมีน้อยขนาดไหนนะครับเรามาดูกันนะครับเหรียญที่พี่สาวผมให้มานั้นว่ามีมากมายแค่ไหนแล้วก็มีพศอะไรบ้างนะครับเท่าที่นะครับผมจำอันดับได้นะครับก็มีหลายเหรียญด้วยกันด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของรูปนะครับของท่านลินคอล์นนะครับ หันหน้าไปฝั่งขวามือของท่านนะครับนี่นะฮะเป็นเหรียญหนึ่งเซนนะครับทุกท่านครับเป็นสีทองแดงนั่นเองนะครับหลายคนก็มีอยู่ในมือนะครับอย่างปีนี้นะครับแต่บางอย่างนั้นนะครับในส่วนของสิ่งที่ผมเห็นนั้นบางเหรียญนั้นนะครับทุกท่านครับไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับให้ประกอบด้วยนะครับซึ่งเป็นพศเดียวกันวันนี้ผมมียกตัวอย่างด้วยนะครับก็คือปีพศ นะครับขอขออภัยครับปีคศนะครับในส่วนของ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับท่านสังเกตดูเหรียญนี้ครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้ไม่มีตัวกำกับนะครับสังเกตดูด้านหน้านะครับเพื่อนๆครับดูช้าๆนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เหรียญของท่านลินคอล์นนั้นผมมีเยอะนะครับเนื่องจากว่านะครับเปิดกุของพี่สาวแล้วก็ตกใจเลยนะครับถือว่าดีใจมากๆเลยนะครับอยากจะมาให้เพื่อนๆศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับนี่คือในส่วนของท่านลินคอล์นนะครับปีเดียวกันแต่ปีที่สองครับทุกท่านครับสังเกตดูนะครับเหรียญที่สองนะครับปีเดียวกันแต่มีโค้ดสังเกตดูไหมครับเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับดูช้าๆนิดหนึ่งนะฮะสังเกตดูตรงนี้ครับทุกท่านครับปีนี้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านั่นเองนะครับท่านสังเกตดูด้านหน้านะครับสังเกตดูนะครับผมจะส่องให้ท่านดูนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมตรงนี้ไม่มีนะฮะดูนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับไม่มีนะครับเหรียญที่สองนั้นสังเกตดูครับ เห็นไหมครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแต่ว่ามีตัวดีประกอบอยู่เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะที่แตกต่างนะครับแล้ววันนี้เราก็ค้นพบเหรียญอันดับที่สองของท่านลินคอล์นที่หายากนะครับอยู่ในกลุ่มของพี่สาวที่นำมามอบให้กับ Siam Channel นะครับเรามาดูกันนี่คือปีนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมได้มาก็คือ ปีพศสองพันห้าอ่าขออภัยครับปีคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับ ผมเชื่อว่าเหรียญนี้มีราคาสูงแน่นอน นะครับเนื่องจากว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนั้นตามเพจต่างๆบางคลิปบางเพจที่ผมเข้าไปดูนะครับทีมงานเข้าไปดูนะครับนี่คืออันดับที่สองนะครับแล้วก็หายากด้วยนะครับแล้วยังมีอีกหลายหลายเหรียญนะครับสังเกตดูนะครับมีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดสองก็มีครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะไม่มีโค้ดนะครับสังเกตดูบางเหรียญมีโค้ดบางเหรียญไม่มีโค้ดนะครับทุกท่านครับ แล้วก็เชื่อว่าแต่ละอย่างนั้นต้องมีราคาที่แตกต่างกันอันนี้หนึ่งเก้าเจ็ดหกนะครับมีโค้ด นะครับมีโค้ดดีนะครับอย่างนี้นะครับสังเกตดูนะครับ เหรียญของท่านลินคอล์นนั้นต้องบอกว่านี่ครับ นักสะสมที่เป็นนักสะสมเหรียญต่างประเทศนั้นเขาชื่นชอบเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วเนื่องจากว่าท่านลินคอล์นนั้นมีประวัติศาสตร์มากมายนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเหรียญของท่านลินคอล์นนั้นนะครับเมื่อ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะครับจะเป็นในส่วนของดังมากๆเลยก็คือเขาจะทำมาเป็นสร้อยนะครับทำเป็นสร้อยห้อยแขนนะครับห้อยคอโดยเฉพาะศิลปินนะครับชอบเอาเหรียญนี้นะครับไปทำเป็นโซ่นะครับมาห้อยคอนั่นเองเนื่องจากประวัติศาสตร์ของท่านลินคอล์นนั้นเขาเชื่อกันว่านะครับในส่วนของท่านที่ครอบครองนะครับเหรียญของท่านลินคอล์นนั้นจะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับท่านลินคอล์นครับก็คือมีแนวคิดที่ที่ดีแล้วก็มีแนวคิดที่กว้างไกลนั่นเองนะครับนั่นคือประธานาธิบดีคนที่สิบหกนะครับนอกจากนั้นนะครับผมยังมียังเจออีกเยอะนะครับที่ทางด้านของพี่สาวนะครับเปิดกุมาให้เลยนี่เขาจะทำแบบนี้ครับขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตเลยนี่ครับเขาจะทำเป็นสร้อยแบบนี้สังเกตดูนะครับเพื่อนๆ เอาเหรียญของท่านลินคอล์นนั้นมีหลายราคาแล้วก็มีมีสีเงินด้วยนะฮะนี่เห็นเห็นไหมครับ มีพศอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีพศอะไรบ้างนะฮะ มีเยอะนะครับ เนื่องจากว่าอะไรเหรอครับเนื่องจากว่าต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับพี่สาวนั้นเป็นศิลปินนะครับอยู่ค่ายค่ายเพลงนะฮะแล้วก็ท่านก็เคยไปแสดงนี่ครับอยู่ที่สหรัฐอเมริกานี่ครับแล้วก็เคยทำเทปแต่ขออนุญาตไม่บอกชื่อนะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตดูครับนี่เป็นสีเงินนะฮะสีเงินก็ดูสวยงามหนึ่งเก้าเจ็ดหกนะฮะอืม แล้วก็มีในส่วนของสีทองแดงนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบนี้แหละครับในส่วนของศิลปินที่เขาเอ่อชอบกันนะฮะเมื่อก่อนนะครับคนรุ่นเก่านะครับเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วครับที่จะมาเป็นพวงให้แบบนี้นะฮะถ้าเจอก็น่าจะเป็นของปลอมนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเหรียญแบบนี้มันมีราคาแล้วไงครับพอมีราคาสูงแล้วเนี่ยไม่มีใครเอาออกมาทำกันง่ายๆนะครับแล้วก็มีลักษณะแบบนี้ก็มีนะฮะสังเกตดูนะครับของท่านลินคอล์นหมดเลย นะฮะมีเยอะครับเป็นสร้อยก็มีนะฮะเห็นไหมฮะหลายพวงเลยนี่เป็นกุสมบัติของพี่สาวจริงๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่านะครับเอาทำหน้าเพจไว้ดูดีจังเลยแต่มีเหรียญเก็บไว้ไม่ใช่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของพี่สาวให้มานะครับบอกว่าเห็นน้องทำคลิปนะฮะน้องลองเอาคลิปนี้ไปทำดูสินะครับเหรียญที่มีของท่านประธานาธิบดีลินคอล์นนะฮะมีเป็นสร้อยพวงแบบนี้เลยและยังมีอีกมากมายหลายเหรียญครับเนื่องจากว่าท่านเป็นศิลปินนะฮะท่านก็นะครับนำมานะครับนี่ในส่วนของแต่ละพศนั้นผมต้องขออนุญาตนะครับศึกษากับครูบาอาจารย์ด้วยนะครับหากท่านชมคลิปของเราอยู่ช่วยแนะนำหน่อยครับใต้โพสต์หน่อยว่าเหรียญไหนที่มีราคาที่สูงเหรียญไหนนั้นนะครับมีราคาที่ต่ำแล้วก็เหรียญไหนที่น่าสะสมนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านครูบาอาจารย์ครับหากท่านมีความรู้ในส่วนของเหรียญท่านลินคอล์นนะครับเนื่องจากว่าทาง Siam Channel นั้นมีเหรียญมากมายเลยของท่านลินคอล์นนะครับที่เรายังไม่ได้ดูนะครับเนื่องจากเป็นเป็นกล่องขนาดใหญ่เลยนะครับเนื่องจากพี่สาวนั้นเป็นศิลปินต้องบอกไว้ก่อนว่าฉันชื่นชอบนะฮะในส่วนของประธานาธิบดีลินคอล์นเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วนะครับหากเพื่อนๆท่านใดหรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับรู้ราคาที่ชัดเจนว่าพศไหนแรงสุดนะครับก็ช่วยโพสต์ใต้คลิปให้หน่อยกันแล้วกันนะครับจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราครับขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ